มีการให้ไลฟ์สดว่าแพร่โรคเอดส์ครับ ว่าแพร่โรคเอดส์ แล้วว่าผมนั้นไปขโมยทองเขา และรู้การออกแบบของพระองค์ที แล้วให้ด่าออกปากว่าเย็ดแม่ในหลวง แพร่โรคเอดส์ รู้การออกแบบพระองค์ที แพร่โรคเอดส์ และให้ด่าออกปากว่าเย็ดแม่ในหลวง เพื่อได้ในหลักฐานนะครับ บอกว่าให้ผมไลฟ์สด ให้พูดว่าแพร่โรคเอดส์ ให้ด่าออกปากไลฟ์สดว่าเย็ดแม่ในหลวงนะฮะ ให้ด่าออกปากและไลฟ์สดว่าเย็ดแม่ในหลวง ให้เผาทำลายพระฉายาลักษณ์สถาบันพระมหากษัตริย์ จะให้ลิงก์ให้ไลน์ในการดูเหยื่อ สืบติดตามราชายาเสพติด และสิ่งผิดกฎหมายให้อยู่ในกลุ่มนะครับ คนที่ปั่นผมเนี่ยได้ยินคุยกันกับพระองค์หญิงครับ ว่าพ่อมึงนั่นแหละสั่งให้กูปั่นมัน เพราะในตัวน้องมึงเป็นตัวของน้อง ในตัวมันเป็นตัวของน้องมึง แล้วก็มีการพูดว่าก็พระมหากษัตริย์นะเขาเห็นมึงเป็นโรคเอดส์ เขาก็เลยหาคนเป็นโรคเอดส์ไปให้มึงเย็ด เพราะมึงรู้แบบการทดลองของพระองค์ที ที่แยกระบบให้กับพระองค์ภาพระองค์หญิงเนี่ยในการควบคุมตัวน้องเขานะครับ รูปแบบการทดลองของพระองค์ทีแพร่โรคเอดส์เนี่ย พระมหากษัตริย์นี่ขโมยระบบของชาวบ้านเขาหรือเปล่า มันก็มีการปั่นหลากหลายรูปแบบกลับไปกลับมา ทั้งๆที่พระมหากษัตริย์ไม่ได้มีระบบนั้นเลยหรือเปล่า จริงหรือเปล่าครับ พระมหากษัตริย์เตรียมคนเป็นโรคเอดส์มาเย็ดกันกับเรา และกลับไปกลับมาเมื่อคนสุราษฎร์ธานีเนี่ยว่าพระมหากษัตริย์เป็นคนเตรียมคนสุราษฎร์ธานีเป็นโรคเอดส์ เห็นว่าเราเป็นโรคเอดส์ก็เลยเตรียมคนสุราษฎร์ธานีมาเย็ดกันกับเรานะครับ อันนี้ก็ต้องถามกลับพระมหากษัตริย์ ว่าพระมหากษัตริย์มีธุรกิจแพร่โรคเอดส์ให้คนนั้นแพร่โรคเอดส์ในการทดลองของพระองค์ทีหรือเปล่านะครับ ในการทดลองพระองค์ทีนี้เขามีการแลกเปลี่ยนกับการแพร่โรคเอดส์แห่งชาติไทย เพื่อการปรับเข้าพระวรกายของพระองค์ที แล้วแยกการควบคุมสื่อสารให้กับพระองค์หญิงพระองค์ภาควบคุมพระองค์ภาท่านอย่าพูดท่านนั่งอยู่หน้าจอนะครับ กโรคเอดส์เนี่ยพ่อท่านเนี่ยเป็นยังไงครับ ความรู้สึกของพ่อท่านเนี่ยของในหลวงเนี่ยนะพระองค์หญิงพระองค์ภาท่านอย่าทำตัวเหมือนเลิศให้มากนะ การทดลองกับการแลกเปลี่ยนการแพร่โรคเอดส์เนี่ยเขามีลูกมีหลานนะท่านมีความรู้สึกบ้าง